สบายดีพี่น้อง หลังจากจบงานผูกแขนแล้วพี่น้องเอ้ยก็มานั่งเว้ากันสุดเสียดสุดเสียด มีแต่
คันวันนี้ 45 นั้นได้เงิน
เหือน
สบายดีพี่น้อง
45
สวัสดีพี่น้องทางเมืองนอกเมืองนา ภายในประเทศและต่างประเทศ มื้อนี้ก็มาผูกแขนโพสี โพสีอันบ่สบายมาแต่โฮงหมอพี่น้องเอ้ย เพิ่นกะจักแนวใดและอาการเพิ่นเดียวนี่ก็สิไคแน่ แต่ว่าคือว่าแนวใดและ
ผูกเอิ้นขวัญเนาะ บางคนเพราะว่าออกโฮงหมอซื่อๆก็โพดเนาะ ผูกแขนบ่โพดได้พี่น้อง ผูกเอิ้นขวัญ
อันฮีตคองประเพณีลาวแนวนี้ คันบ่ผูกแขนแหละ มันบ่ส่วงบ่เซา มันนานเซา อันนี้เขาประเพณีลาวนี่ผูกแขนน่ะบ่แม่นหยังเด้อพี่น้อง เอิ้นเอาขวัญมา บ่ให้อยู่ในโฮงบอกโฮงบาล ให้มาอยู่เนื้ออยู่โต มาขวัญมาฮอดเฮา มันก็เซาไวบาดนี้ เป็นหยังก็ได้
อีกอย่างก็บ่ได้จัดใหญ่ดอกพี่น้องเอ้ย บ่นึกว่าเจ็ดแปดคน
หกเจ็ดแปดคน เอ้ยน้องเฮานี่แหละ มาหย่อมมาแย่ม พอมาแล้ว
บ่แม่นว่าสิเฮ็ดเอิกกะเลิกเสิกเติ้นดอก
อุดมสมบูรณ์นี่แหละ
แม่น
ฝนก็ตกรินเป็น
เห็ดส้มบ่มีแหละพี่น้อง บักพริกก็ยังบ่มี มื้อเช้านี่ ตะเสียกตะดูนหาอึกกระทึก
พริกเกลือก็ยังบ่มี
แป้งนัวก็จักอยู่ไส เออ
ยังว่าให้เซาไวๆนี่
อยากเอาออก
เซาไวๆ
หามา
เซาไวๆเลยเตรียมไปสวรรค์ ผู้บ่ให้คนเห็น
คนทางกับเจ้านะ
ผู้กะแขวว่อง มึงกะแขวเจิง ไปนำกันใส่เสื้อผ้า
เจ้าบ่เอาเอื้อยเจ้าไปนำบ่
บ่
ไงนี่
ไปสองคนนี่แหละ
ยายแปรไปนำแฮงคือคัก
เออ ตอดมันยังว่ามันสมบูรณ์ แขวมันก็สมบูรณ์เด้ เฮามัน
เด้น่ะ ยายแปรน่ะแขวว่องนะ เอาไปนำดีกว่า
แขวบ่สมบูรณ์
เออ
เฮ้ย เบิ่งคักและแขวเต็งน่ะ แขวว่องเลย
เจิงคือกันหั่นแหละ
ผมมันนะ คือน้อยแท้ผมน่ะ
มันว่องเลยนี่ แขวน่ะ
เบิ่งลุงเฮ้ย ลุงบ่ได้เอาเงินให้บ่ บ่
บ่
ลุงมานคือบ่เอาเงินให้หลาน ลุงก็ขี้ถี่ขี้การนั่น บ่ได้เลี้ยงบ่
บางทีได้พี่น้องเอ้ย เจ๊หนวดมาเข้าอัน มาเข้ากล้องเฮาเทื่อเดียว เพราะว่ามาเว้าว่าเจ็บแอว คนไปสาทึ่นๆว่ามีผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้เจ๊หนวด 7-8 พันว่าซั่น สากันหอบทีบหอบแดน เอา
มันก็ดีแล้วเนาะ
เออ
เบิ่งเอานี่แหละ
ไปสาว่าซั่น เจ๊หนวดเจ็บแอว ว่ามีท่านผู้ใหญ่ใจดีฝากเงินมาให้
เขานี่แหละสิไปตักน้ำ
หาอิหยังก่อนจักพันก็เขาเว้านะ
6-7 พันบาท
เออ 6-7 พันบาท สตาร์สาแตกทึ่นๆ พี่น้องเอ้ย ว่าได้นะ
ผูกกันในห้องบ่ทัก
โอ้ย ว่า
ไปซื่อ
มันลุงมาแล้วแล่นละ
ว่าซ่องเงิงๆ เอาไปให้ว่าซั่น สาธุให้ได้สมพรปากเขาเด้อพ่อเฒ่าเอ้ย
สาธุ บ่ได้ บ่ได้ซื้อพริกซื้อเกลือพี่น้องเอ้ย แค่ว่องก็สิตายคือกันนั่นแหละ
ข้าชม ข้าชมพรปากข้าสากัน เจ๊หนวดก็แบ่งให้เจ๊ต่วนแหน่เด้อ พอจื้อ
แบ่ง เออ ให้เจ๊ต่วนแหน่ พอได้ซื้อปลาแดก
เออ
เออ สิให้อยู่จักพันสองพัน
หากว่าบ่
ได้หลายปานนั้น
หากว่าบ่มีไผให้หั่นแหละ บ่ได้แบ่งก็ย้อนบ่มีไผให้นั่นแหละ
เดี๋ยวลำเอียงในร้านเพิ่นบ่ให้ ตีกันเพิ่นเฮ็ดนั่นน่ะ แม่ยิ้มว่ากูสิได้ยิ้มไปเปิด
แบบบางคนเขาก็บ่ฮู้เด้พี่น้อง บางคนก็บ่เข้าใจ แบบเห็นเฮา คือเห็นเฮาไปถ่ายคลิปซ่วยเหลือคนทุกข์คนยาก คือมี FC ถ่าย คือมีผู้ใหญ่ใจดีฝากมาซ่อยจังซี่นะ เขาเจ้าเห็น เขาเจ้าคิดว่าถ่ายแล้วได้อีหยังจังซี่นะ ทำนองนี้นะ เขาเจ้าเลยเว้า เขาเจ้าเลยสากันพี่น้องเอ้ย
ใส่น้ำนะ
น้ำข้าวปุ้นก็ยังเคิ่งหม้อพี่น้อง นี่แหละ เฮ็ดก็บ่ได้มีผู้ใดว่าสิกินพอพิลึกพึกนาดอก กินข้าวอิ่มแล้วก็แล้วพี่น้อง บ่ได้จัดเอิกกะเลิกดอก ใช่ บ่แม่นผู้นั้นบ่ โอ้ ได้เงินผู้ละ 20,000 ผู้ว่าหา
บ่ได้ 20 ให้นำเด้อ
ผู้นี้บ่เดี๋ยวนี้
กี้ที่ว่ามันแล่นนำรถกลางคืน
บ่ อันนั้นหาใดเนี่ย บ่ยายเสียจี
ป้าไปนอนนำคืน
บ่
สองคืน แต่ว่า
แล่นนำรถกลางคืน
ยายจีเฮ้ย
ยายจีเฮ้ย
เป็นห่วงลูกชาย เป็นห่วงลูกชาย
ลุงป้าคือเป็นอุ้มเฮาบ่เดี๋ยวนี้
เพิ่นว่า อุ้มบ่ได้ เฒ่าแหละ
แม่ว่า โอ้ย เฒ่าแล้วแม่
เฒ่าแล้วไผสิอุ้ม
เขาก็อุ้มบักน้อยไปแล้วบัดนี้เนาะ
เขาสิเตะพุ้นแหละ บาดเว้าขี้ดื้อเตะตูบเลยแหละ
มีแต่มึงเลยที่ไปแล่นนำลุงป้าว่าบาดนี้
ใบ 20,000
ไผเอาเงินให้น่ะ ไผให้
ถุงหนึ่งได้แต่ว่า
สีเฮ้ย จังลืมถาม เท่าใดเงินผูกแขนเท่าใดเฮ้ย เฮ้ย
ทิป 20,000 กีบนี่แหละ
ได้เท่าใดเงินผูกแขนน่ะเฮ้ย
โอ้ย
นับเบิ่งดูหา
มาเถอะ มา ไปอุ้ม
นับเงินผูกแขนเบิ่งดูเฮ้ย
เพิ่นเบิ่งแน่
บ่แม่นเงินในถุงก็มีบ่จัก
เอาออกเงินในถุงน่ะ
จักเงินในถุงบ่มีพอกีบบ่
มื้อนี้หมักๆ มา
โอ้ มันได้หลายเติบเด้อเงินผูกแขน เพราะว่า FC ฝากมาผูกเด้ ทางผู้ใหญ่ใจดีทางเมืองนอก เจ๊สายเอามาให้เด้น่
ะ ได้จักพันแหละ มาแบ่งกันใช้แน่ติ โอ้โห เนี่ยเงินเขานะ ไปเบิ่งเงิน ไปขอโพสี
โอ้ย เงินกีบได้เท่าใดเฮ้ย
ขอนำสาว
เงินกีบได้ 80,000 บาดนี้เงินอะไรเด้ เงินบาทได้ 420 บาท
ขอนำสาวดูลูก
อ้าว
เป็นจังได
๋ ขอดู
ขอนำสาวนี่ ขอแม่มือ ขอนำสาวนี่ ขอแน่
เออ
อันนี้
โอ้ย
อึ่งมาดู อึ่งมาเฮ็ดจังได๋อึ่ง
มาเอาดู มาเอานำสาวสี
มานบมานำสาวสีแม่ไว้ ไว้ แสดงความสามารถไว้
ความสามารถดู ไผมี บักหม่ำบ่ ไว้ ไว้
บักหม่ำมานบเอาเงินนำเอื้อยไว้ สีว่าเงินผูกแขนกูก็สิบ่ยังซะแหละสีว่า
เออ น่า
แม่นเงินวินบ่นี่
อันใบ 2,000 มาเอาเด้อ ถูกบ่
ทุลูก มาทุ เอ
อ เออ โอ้ย สี สี ยายแปรสิไปหนบเอาเงินในสีมาจับกล้อง
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ให้กูหนบแล้วกูเอาใบพันได้กูหนบนะ
ใบพันยังไง ใบพันกีบอีกแล้ว
ว่าไว้ขอ 1,000 บาท
บ่มีสิติ เฮ้ย บ่มีจักเม็ด ซื้อหมากพริกแป้งนัว
ยังบ่แล้วอยู่ได้ ผู้ใหญ่ใจดีมีไผสิฝากให้เจ๊หนวดอยู่บ่ ท่านนี่ชวนแบ่งกันแหละ
เงินว่า เงินจักอยู่ไสบ่
บ่มีผู้ใหญ่ใจดีอันเมตตาพวกเฮาบ่น้อย จัก 5 จัก 10 เนี่ยเนาะเว้ย พอได้ทาน พอทานกินเฮาเนี่ยเนาะเว้ย
ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข
ขอให้อยู่ดีมีแฮง คันไผทานมากะเนาะ
ให้มาชมเขาส่าเขาลือติ
โดย
ว่าได้เงิน 6-7 พัน โอ้ย ผู้ส่ากะเนาะ ผู้ส่าบ่ได้เห็นคลิปก็ได้จังไปกล้าส่านะ
จะเป็นผู้ใดเข้าเบิ่ง
เออ เบิ่งก็บ่เห็นเอาเงินให้ ก็สิไปเว้าไปยุบไปแนวใด ไปเว้าแนวใด <coughs> เจ้าได้ยินว่าเอาเงินไปใช้หนี้เจ้าน่ะบ่จัก
เออ ก็สิแม่นหั่นแหละ
เออ ย่านอยู่ ย่านว่าเอาเงินไปใช้หนี้แล้ว เออ
เฮาว่าว่าเด้
เออ แล้วสิคิดว่าได้เงินตัวนั้นบ่จักแหละ แต่แท้เงินใช้หนี้
เพิ่นบ่เข้าใจ
แต่บ่จักเฮ้ย
เออ
ก็เลยว่า เออ ได้หั่นแหละว่า 7-8 พัน เพิ่นว่า
เออ ก็เลยว่าไปซะอีก
เออ ก็ว่า ว่าบ่ได้ ได้ 7-8 พัน
ว่ายายตอด ได้ตั้ง 60 แล้วได้หาเจ้านั่น นั่น
เงินไผนี่
เงินไผ
ใบยังมาอื่นจักอยู่นะ มีใบยังไง
เห็นเขาได้เงิน
FC สั่งเข้ามาว่าสาวสุยว่าซั่น ตัดผมให้ยายแปรแน่ว่าซั่น เหนียวแท้ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ขอโทษเด้อเฒ่า
ผมน่ะ
เอื้อยน้องมันมีเบิ่งแน่นี่ เฮ้ย เอื้อยน้องมันมีเบิ่งแน่ กูนี่เบิ่งแน่นี่
เฮ้ย เฮ้ย ผมตัวเอง
คันนี่นั่นนี่ คันตัดกะตัดปลายมันออกให้เรามัดสั้นๆ กูดุด มัดแบบสั้นๆ นั่นเด้เนาะ มัดพอดีเป็นหางไก่ ตัดบ่ยายแปร
ใช้เงินอยู่นะ
โอ้ย มื้ออื่นน่าสิถือมาตัดให้เด้อซะเด้อ วันเสาร์พอดีมื้ออื่น ตัดพอดีมัดให้มันเป็นกลุ่มดุ้มมานะ
วันเสาร์มื้อนี้มื้ออื่นวันอาทิตย์
บ่ เอาผ้ามาพันโลดออกทั้งหัวเราเลย
เมื่อบ่
ผู้แลพี่น้อง มื้ออื่นจะสิเอามีดตัดมาตัดลาวันอาทิตย์ อายุยาวยืนหมั้นพันปีจะได้ลาพุ่นนะ
แน่เงิน
วันอาทิตย์ผู้แลจังสิตัด
ไผลักเอาของลูกกูไปน่ะ
จบแล้วพี่น้อง พิธีผูกแขนมันนี่ก็มีแต่เว้าลมเว้านัวหัวม่วนกัน
จักใช้เงินเลยน้อยๆ นี่ก็ได้ ตลาดมาแล่นลัดเลย
อีกี่หั่นน่ะ ไปห้างแม่เฒ่าบุ้มนะ มีแต่แนวอยากได้ ดึงมือออกนี่แม่นสิออก
เดินแล้วก็บ่ได้
โอ้ย เด็กน้อยคู่มื้อนี่ ฮู้แนวกิน ฮู้แนวหยำ คันได้แล้วก็พอน
บุญแข่งเฮือนี่ไปเที่ยวไส
เว้าพื้นบุญช่วงเฮือนี่เฮาน่ะอยากไปอำเภอชานุมาน เฮาน่ะเดือนสิมานี่พี่น้องเอ้ย
ซื้อธงมาทานกูนี่เด้
ธงอีหยังอีกแล้วบ่
ธงอันนั้นเด้ ธงละ 100 ละ 100 เขาเล่น่ะงามๆ ธงพายหั่นเด้
โอ้
คันเอา เอาสีแดงเด้อ บ่เอาใหญ่ เอาพอดีพาย
เจ๊ต่วนว่า
ธงแบบสูนี่ แต่ว่าเอาใหญ่กว่าของสู ละ 100 ละ 100 ละ 100 เขาขายเล่นั่น
เออเออ
ในงานนั่น
คันได้ไปแล้วเห็นเขาเล่สิซื้อมาให้ดอก
ซื้อมาทานกูนี่
เออ เดี๋ยวสิซื้อมา คันได้ไปได๋ เออ คันได้ไป ย่านแต่บ่ได้ไปหลายๆ กู เออ คันบุญมีได้ไป ฮะ นั่น โอ้ย บ่ซื้อ บ่ต้องเอาจักคน <laughs> มีสองแล้วมีสาม วันที่ 20 ปลาย คือวันที่ 21 เดือนสิมาแหละ เดือนหน้านี่ บุญอันแข่งเฮืออำเภอน่
ะ ได้ยินแต่เขาว่า
ว่า
คันอยากได้ธงพายสิมาซื้อหยัง ของเฮามันแพงเขาว่า ธงละ 100 ละ 100 ก็คืองามแท้ๆ เขาว่า
เออ เป็นธงมือสองมือหยังเขาอันนี้
เหมือนแบบเขาโละ
เออ เขาโละออก เออ
มือสองแบบมันมี
คันได้ไป คันได้ไป พี่น้องเอ้ย ลาคลิปส่ำนี้แหละเด้อพี่น้อง เพลงดังขึ้นดังขึ้นเลย สบายดีพี่น้อง